วันนี้พามาดูนะครับรถอีกคันนะครับ รอเจ้าของมารับอยู่นะครับ ใครจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ นี่เลยครับ Toyota Revo D Cab ตัวเตี้ยครับ Entry Auto นะครับ เราดูนะครับจุดเด่นๆของรถคันนี้นะครับ นี่ครับโฟมไฟหน้า multi-reflector นะครับ นี่ครับไปดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ด้านข้างครับนี่ครับล้ออัลลอยครับรมดำขนาด 7 นิ้วนะครับ ช่วงล่างแบบ GR นะครับ นี่ครับปรับปรุงใหม่มาครับสำหรับคนชอบขับซิ่งขับซ่านะครับ นี่ครับแล้วก็มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับนี่เลยครับของแท้นะฮะคิ้วกันสาดนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มไฮคูเซรามิกมาให้นะครับ ด้านหน้า 60% นะครับ ด้านข้าง 80 ครับมืดนอกสว่างในนะครับ ดูด้านในกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบ sequential นะครับ แล้วก็มีปุ่ม power mode แล้วก็ eco มาให้นะครับ สามารถใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ หน้าจอเครื่องเสียง 8 นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay เบาะคู่หน้านะครับ เนี่ยฮะเป็นเบาะผ้านะครับนี่ฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับกว้างขวางนะครับ นั่งได้สบายนะครับ ตรงนี้ครับ ที่วางเท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำนะครับ ครับรถคันนี้แต่งเสร็จแล้วนะครับ รอเจ้าของมารับอยู่ครับ สมัครรับเป็นเจ้าของได้นะครับคันนี้นี่ครับ จุดครอบจับประตูโครเมียมของแท้ทั้งหมดเลย มาดูด้านท้ายนะครับ นี่ครับ liner ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี้เลยครับ ปกตินะครับกันชนท้ายไม่มีมาให้นะครับ ในรุ่นนี้ แต่เราแถมให้เลยนะครับ ของแท้โตโยต้านะครับส่งรีโวนะครับ นี่มาให้นะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ เปิดไปดูด้านในนะครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ฝั่งออโต้มีบานเดียวครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ปุ่มล็อก central lock นะครับ และปรับมุมกระจกนะครับนี่ครับ นี่ที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับ กุญแจนะครับ แบบดั้งเดิมครับ แบบแจ็คในคีย์นะครับ ดูหน้าจอเลขไมล์หน่อยครับ เลขไมล์6กิโลเองนะครับ รถใหม่จากโรงงานเลยนี่ครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากใช้งานรถคันนี้ครับ รถ4ประตูสไตล์เก๋งนะครับ รถปิกอัพนะครับ เบรกมือแบบนี้อยู่ครับ เป็น manual นะครับ ใช้งานแบบทนทานมากเลยนะครับ นี่เลยครับผม เราเจ้าของอยู่นะครับ รีบรับสมัครมานะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของครับ ก็มาดูได้นะครับ ที่โตโยต้าเฟรนชิพลำลูกกาคลอง4นะครับ สวัสดีครับ